เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลก พอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในแล้วก็ภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้นำหนังสือนะคะ ชื่อว่าเราไม่ได้ซื้อสินค้าแต่เราซื้อแบรนด์นะคะ มาฝากคุณผู้ฟังค่ะ ผู้เขียนนะคะเป็นชาวเกาหลีชื่อชอนอูซองค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์ของประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กล่าวประโยคว่านะคะ ผู้ที่เชื่อว่าหนึ่งคนที่คลั่งไคล้ดีกว่าร้อยคนที่รู้จักแบรนด์แบบผิวเผินค่ะ แล้วก็เรามาทำความรู้จักผู้เขียนกันนิดนึงนะคะ ชอนอูซองค่ะ เคยทำงานทางด้านการตลาดแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ให้กับบริษัท ซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จากนั้นเขาก็ศึกษาปริญญาโทต่อสาขาการสื่อสารการตลาดที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็กลับมาที่เกาหลีใต้ค่ะ เริ่มงานในการสร้างแบรนด์ให้กับบริษัทดังๆในเกาหลีใต้จนประสบความสำเร็จมากมายค่ะ คราวนี้เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นหนังสือขายดีนะคะ พิมพ์เก้าครั้งในสามเดือนของเกาหลีเลยทีเดียวนะคะ ชื่อว่าเราไม่ได้ซื้อสินค้าแต่เราซื้อแบรนด์ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะนะคะ จริงๆแล้วนะคะ พวกเราเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไม คนที่มาซื้อสินค้าเนี่ย อะไรทำให้คนคนหนึ่งนะคะ ซื้อของเดิมๆ ยี่ห้อเดิมๆ ทั้งๆที่มีแบรนด์มากมายแข่งกันโชว์นะคะ แล้วก็พลังอำนาจอะไรที่เปลี่ยนลูกค้าให้กลายเป็นแฟนคลับเนี่ยมาจากที่ไหนนะคะ แล้วจริงๆแล้วทำไมธุรกิจจึงต้องสร้างแบรนด์ เรามีแบรนด์แต่แบรนด์ของเรายังขาดอะไรไป ซึ่งตรงนี้เราค้นพบคำตอบได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ แล้วก็อยากบอกว่านะคะกล่าวกันว่านะคะ การที่เราจะทำแบรนด์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่จะทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเขาเล่าว่านะคะ ต้นกำเนิดของแบรนด์นะคะมาจากพฤติกรรมการใช้เหล็กร้อนๆประทับตาบนตัวสัตว์เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของให้คนอื่นเห็นแล้วรู้ว่าสัตว์ตัวนี้เป็นของใครนะคะ แล้วก็การสร้างแบรนด์หรือ branding เนี่ยค่ะหมายถึงกระบวนการนะคะที่ทำให้เกิดการสร้างภาพจำค่ะ ดังนั้นนะคะ การสร้างแบรนด์เนี่ยจริงๆแล้วจึงเป็นความสำคัญมากๆนะคะ แต่ว่าการสร้างแบรนด์ที่ดีผู้เขียนบอกว่าอย่าหมกมุ่นแต่กับการทำให้คนรู้จักแบรนด์ของเราค่ะ อย่าเสียเวลามากมายเพื่อเปลี่ยนใจคนที่ไม่สนใจเรา อันนี้ดิฉันชอบนะคะ แต่จงเอาเวลานะคะไปจดจ่อกับการทำให้สไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็สร้างกลุ่มแฟนคลับที่ชื่นชอบขึ้นมาจะดีกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะ เอ่อ เราในการสร้างความประทับใจเนี่ยอาจจะเกิดจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ ซึ่งบางทีอะค่ะคนอาจจะประทับใจใน สิ่งที่แบรนด์นะคะเป็นเป็นคนที่ตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมา อาจจะเป็นการที่จำได้นะว่าลูกค้าเนี่ยเกิดวันไหนส่งมอบของขวัญในวันเกิดอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นการสร้างแบรนด์นะคะไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการตลาดนะคะ แต่ว่าเราต้องมองการสร้างแบรนด์นะคะ เอ่อเป็นส่วนสำคัญค่ะที่จะทำให้ แบรนด์ของเราเนี่ยอยู่ยาวนะคะ แต่ว่าใครๆก็อยากทำแต่ว่าใช่ว่าใครก็จะทำได้นะคะ เพราะว่าการสร้างแบรนด์ให้ประทับอยู่ในใจลูกค้านานๆเนี่ยเราจะต้องสร้างแฟนคลับตัวยงขึ้นมาให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็การที่จะทำให้สำเร็จได้นั้นไม่ใช้เวลาเพียงแค่หกเดือนหรือหนึ่งปีนะคะ แต่ว่าต้องอาศัยความอดทนเฝ้ารอผลลัพธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำไปตลอดชีวิตค่ะ คราวนี้มาถึงสี่คำถามสำคัญค่ะ ที่ผู้เขียนบอกว่าเมื่อต้องสร้างแบรนด์เราควรมีสี่คำถามนี้ค่ะ นั่นก็คือข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง แบรนด์นี้กำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ เราต้องรู้ว่าแบรนด์ของเราเนี่ยต้องการ ในจุดกำเนิดเนี่ยค่ะ มันเกิดจากความคิดอะไร ซึ่งอันเนี้ยก็ให้แง่คิดดิฉันมากๆเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ เหตุผลที่คนใช้แบรนด์นี้คืออะไรค่ะ หมายความว่าคนที่ใช้สินค้าของเราเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่จำเป็นต้องใช้ ข้อที่สามค่ะ ปัจจุบันแบรนด์นี้กำลังเผชิญปัญหาอะไรนะคะ หมายความว่าตอนนี้เรารู้หรือเปล่าคะว่า เอ่อ จริงๆแล้วค่ะ ผู้เขียนบอกว่าแบรนด์ที่ไม่มีปัญหาไม่มีในโลกนะคะ ทุกบริษัทล้วนมีปัญหาของตัวเอง แล้วก็ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่เราอาจจะต้องเผชิญในอนาคตก็คือการมีคู่แข่งหน้าใหม่เกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความจงรักภักดีในสินค้าของเรา แล้วข้อที่สี่ก็คือถ้าไม่มีแบรนด์นี้ในโลกนะคะ ผู้คนจะรู้สึกไม่สะดวกที่สุดตรงไหนค่ะ หมายความว่าแบรนด์ของเราเนี่ยได้ทำประโยชน์ให้กับผู้คนหรือเปล่า การตอบคำตอบการหาคำตอบพื้นฐานนี้ค่ะสำหรับการสร้างแบรนด์จะทำให้เราคิดรอบด้านค่ะ ว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีภาพเป็นอย่างไรนะคะในอดีตนะคะและปัจจุบันเป็นอย่างไร ในอนาคตต้องการอย่างไร สิ่งที่จะเปลี่ยนไปคืออะไร แล้วก็สิ่งที่ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดคืออะไรนะทั้งยังจะช่วยให้พบอัตลักษณ์ของแบรนด์แล้วก็จุดแข็งที่ทำให้แบรนด์แตกต่างจาก คู่แข่งด้วยนะคะ การกำหนดอัตลักษณ์ค่ะ ซึ่งการกำหนดอัตลักษณ์ก็คือจุดที่ไม่เหมือนใครของแบรนด์นั่นเอง หมายความว่าเราต้องมีสิ่งที่เราค้นให้เจอค่ะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆอย่างไร แล้วก็สร้างมันขึ้นมาค่ะ ดังนั้นนะคะมันจะมีคำถามว่า keyword ที่เราต้องการให้ยึดครองให้ได้มันคืออะไรนะคะ ในความทรงจำของผู้คนเนี่ยเราเป็นอย่างไร แล้วก็เพื่อสิ่งนั้นเนี่ยเราทำอะไรบ้าง คุณค่าหลักของแบรนด์คืออะไร กลุ่มเป้าหมายที่จะส่งมอบคุณค่าให้ในความที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะคะ แล้วก็เส้นทางที่สร้างคุณค่าของแบรนด์เนี่ยจะก้าวไปทางไหน ดังนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างความแตกต่างขึ้นมาได้ การพัฒนาจุดแข็งให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็แสดงให้คนเห็นว่าเราแตกต่างอย่างไรเนี่ยทำให้คนตามหาเราด้วยความสงสัย นี่คือบทบาทหน้าที่ของการสร้างแบรนด์ค่ะ ดังนั้นนะคะ จงทำให้คนรู้จักด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็แม้จะเป็นแค่อีเวนท์ที่เราแจกของฟรีก็ต้องทำให้แตกต่างจากคนอื่นค่ะ ดังนั้นนะคะ ในแบรนด์เนี่ยเวลาการทำ branding นะคะ เอ่อ เราอาจจะต้องทำอีเวนท์ที่แตกต่างจากคนอื่น แล้วหากเราเป็นแบรนด์เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องสร้างภาพจำให้เราแตกต่างจากคนอื่นค่ะ แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าผู้เขียนบอกว่าความจริงใจเนี่ยค่ะ มีอานุภาพมากกว่าอย่างอื่น ดังนั้นเราต้องจริงใจต่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ เราก็ต้องสร้างตัวตนของเราขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ตอบเองว่า อ๋อ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ชอบแบรนด์ของเรา แล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าชื่นชมนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประสบการณ์ดีๆที่มีต่อแบรนด์เนี่ยสำหรับผู้บริโภคเนี่ยคืออะไร ดังนั้นนะคะ การสร้างความประทับใจด้วยภาพลักษณ์ที่บางทีอาจจะไม่คาดคิดเนี่ยก็จะส่งผลต่อแบรนด์ได้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์สุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเราต้องจบให้สวยค่ะ โดยนึกถึงกฎของ Peak End Rule นะคะ ซึ่งต้องคิดอยู่เสมอว่าแบรนด์ที่เรารับผิดชอบเนี่ยใส่ใจกับประสบการณ์สุดท้ายของลูกค้ามากแค่ไหนค่ะ และนอกจากนี้เราต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าให้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆอะค่ะ เอ่อ ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเขาแบ่งกลุ่มลูกค้าตามไลฟ์สไตล์ค่ะ ไม่ใช่เพศหรืออายุ อันนี้ดิฉันก็ เอ่อ รู้สึกดีมากๆนะ เมื่อ เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าบางทีค่ะเราแบ่ง เอ่อ ลูกค้าตามอายุแล้วก็เพศเนี่ยมันจะเป็นข้อจำกัดค่ะ แต่ถ้าหากเราแบ่งตามไลฟ์สไตล์เนี่ย มันจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้น ดังนั้นนะคะ เราต้องใส่ตัวตนของแบรนด์เนี่ย ลงไปในตัวตนของ เอ่อ ในวิถีชีวิตของลูกค้าให้ได้ หมายความว่าถ้าสามารถนะคะ เอาตัวตนของแบรนด์เนี่ยเข้าไปสู่วิถีในการใช้ชีวิตของลูกค้าได้เนี่ย แบรนด์นั้นก็จะอยู่กับลูกค้าไปตราบเท่าชั่วชีวิตของเขานะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ อยากบอกว่า เอ่อ เราเวลาเราแสดงหรือเราสร้างแคมเปญอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ มันต้องเกิดทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจงบอกเล่าผลสำเร็จของการสร้างแบรนด์เนี่ยให้คนรู้เยอะๆค่ะ แล้วก็กระจายการบอกเล่านี้ออกไปนะคะ กลยุทธ์ที่ผิดพลาดที่สุดก็คือกลยุทธ์ที่พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยพึงพอใจค่ะ ไม่มีกลยุทธ์ใดคลุมเครือและไร้ความต่าง เท่าสิ่งนี้ค่ะ การที่มัวแต่พยายามทำให้ทุกคนพอใจนะคะ สุดท้ายมันก็จะกลับกลายเป็นทำให้ใครพอใจไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ดิฉันก็ได้ข้อคิดนะคะ แล้วก็บางทีศัตรูของการสร้างแบรนด์เนี่ยอาจจะอยู่ภายในองค์กรก็ได้ค่ะ หมายความว่าคนในองค์กรยังไม่เข้าใจเลยว่าแบรนด์ของเรานั้นคืออะไรนะ แล้วเราจะสื่ออะไรออกไป ดังนั้นนะคะ การสร้างแบรนด์ต้องเป็นการสร้างแบรนด์ภายในองค์กรก่อนนะคะ แล้วค่อยสร้างแบรนด์ภายนอก ซึ่งอันนี้มันเกี่ยวข้องกันค่ะ แล้วการสร้างแบรนด์ที่ดีนั้นก็คือการสร้างผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องมากกว่าผลลัพธ์ในระยะสั้นค่ะ ซึ่งอาจจะมีที่เราประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างในระหว่างทางค่ะ แต่การหยุดก้าวไปข้างหน้าเพียงเพราะว่าล้มเหลวในโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเนี่ย เอ่อ สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะไม่เติบโต ดังนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องสร้างด้วยความอดทนค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณค่าของแบรนด์ก็คือคุณค่าของธุรกิจนั่นเองนะคะ แบรนด์ที่ดีนะคะ ผู้เขียนบอกว่าแม้ตายไปก็ยังอยู่ในใจของผู้คนค่ะ ดังนั้นการสร้างแบรนด์เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่คำศัพท์ในการออกแบบเท่านั้นนะคะ การสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นการทำงานแบบออร์แกนิกค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะตอบสนองอย่างไรนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบความสามารถในการขยายขอบเขตหรือความประหลาดใจความต่อเนื่องในแบรนด์ของเราค่ะ ไม่มีสิ่งไหนนะคะสำคัญในการสร้างแบรนด์เลยดังนั้นนะคะ แนะนำผู้เขียนแนะนำว่าให้เริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ก่อนค่ะ แม้ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ออกมาตามที่คิดไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉะนั้นทำเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆค่ะ ความลำบากที่สุดของมือใหม่ในการหัดทำ branding ก็มาจากความกดดันตัวเองว่าต้องสร้างความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ หากทำเช่นนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะสักสับสนนะคะว่าควรจะทำอะไรก่อนดีนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้จากสิ่งเล็กๆค่ะ แล้วก็ต้องทำความคุ้นเคยกับความล้มเหลวค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในความล้มเหลวเนี่ย มันก็จะส่งไปให้เราประสบความสำเร็จ เมื่อเกิดความล้มเหลวแล้วเราปรับปรุงแก้ไข สร้างความเป็นไปได้ขึ้นมา แล้วก็พยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ การสร้างแบรนด์ก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นนะคะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว แล้วก็ลองทำสิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องทำให้สม่ำเสมอ สิ่งสำคัญที่สุดของการสร้างแบรนด์ก็คือความต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าความสม่ำเสมอเนี่ยมีพลังมากกว่าที่คิดค่ะ หลายครั้งเราพบว่านะคะ เหตุผลที่ทำให้โปรเจกต์การสร้างแบรนด์ต่างๆ ต้องจบไปเฉยๆ เพียงเพราะว่าผลลัพธ์ใน หนึ่งถึงสอง ครั้งแรกไม่เป็นตามที่คิดไว้ การสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นการทำงานกับจิตใจของมนุษย์ค่ะ จึงใช่ว่าจะสำเร็จในครั้งสองครั้งนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเราต้องพยายามให้คนสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านข้อความหรือผ่านภาพลักษณ์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์เนี่ยก็ย่อมเปลี่ยนไปนะคะ อย่าตัดโอกาสตัวเอง เพราะยึดติดกับความผิดพลาดแค่ครั้งสองครั้ง เออจริงๆแล้วผู้เขียนบอกคำหนึ่งค่ะว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นงานที่โดดเดี่ยว อันนี้ก็ดิฉันก็รับรู้ได้เลยนะคะ ยิ่งกว่านั้นนะคะ การสร้างแบรนด์เป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ ไม่ใช่ตรรกะหรือเหตุผล ถ้าทำงานในสภาพแวดล้อมที่องค์กรเข้าใจในเรื่องการสร้างแบรนด์งานก็จะง่ายขึ้นค่ะ แต่ว่าอย่าเอาแต่โทษสภาพแวดล้อมนะคะ จริงๆเราต้องทำไปด้วยความอดทนแล้วก็พลังใจที่แข็งแกร่งค่ะ แล้วก็นิสัยที่จำเป็นในการวางแผนในการทำ branding ก็คือเลี่ยงในการดูเว็บไซต์ของคู่แข่งค่ะ แล้วก็ต้องคำนึง แล้วก็ตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าปล่อยมือจากความคิดของตัวเองละค่ะ แล้วก็ควรสมมุติว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทอยู่เสมอ กล้าที่จะเสี่ยง แล้วก็ท้าทาย กล้าที่จะล้มเหลวค่ะนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เอ่อ ในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะ ก็คืออย่าทำตามเทรนโดยที่ไม่ดูตาม้าตาเรือนะคะ แล้วก็อย่า เอ่อ พยายามที่อย่ายึดติดอยู่กับเฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะคะ เอ่อ ก้มหน้าก้มตาทำโดยไม่ปีปากเนี่ย อันนี้ก็ อืม จริงๆอยากบอกว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าการสร้างแบรนด์เป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์ เราต้องโน้มน้ำใจ โน้มน้าวใจลูกค้าด้วยโปรเจกต์หรือกิจกรรมต่างๆที่แบรนด์สร้างขึ้นนะคะ ดังนั้นการสร้างแบรนด์นะคะ แล้วก็การตลาดแบบวัดผลได้เนี่ย บางทีนะคะ เอ่อ อะไรต้องทำก่อนกันเนี่ย มันก็อาจจะเป็นปัญหาที่เราต้องนั่งทบทวนดูนะคะ การตลาดแบบวัดผลได้เนี่ย มันเป็นวิธีที่สามารถตรวจสอบประสิทธิผลได้ในระยะ ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ แต่การสร้างแบรนด์เนี่ย มันเป็นกระบวนการสร้างความทรงจำแล้วก็ความชื่นชอบที่คนมีต่อแบรนด์โดยต้องอาศัยระยะเวลานานค่ะ เนื่องจากว่าลักษณะของทั้งสองอย่างต่างกันนะคะ การตัดใจตัดสินใจว่าอะไรสำคัญเนี่ยค่ะ เอ่อ อาจจะเป็นทางเลือกที่ผิดค่ะ ในช่วงเริ่มแรกของธุรกิจวิธีที่ดีก็คืออาจจะตอบตรวจสอบเสียงตอบรับของลูกค้าที่มีผลต่อผลิตภัณฑ์เสียก่อนค่ะ แล้วค่อยดำเนินการทางการตลาดเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในระยะสั้นนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วนะคะ สองอย่างนี้ก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ บทบาทในการสร้างแบรนด์จึง เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่จะต้องเน้นที่งานค่ะ ไม่ใช่เน้นที่สถานที่ทำงาน แล้วก็มีมุมมองที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แบรนด์เนี่ยได้รับความรักไปนานๆเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องสร้างเสน่ห์เฉพาะตัวของแบรนด์ให้เกิดขึ้น แล้วก็ภาพลักษณ์ที่คงเดิมนะ แล้วก็ภาพจำสุดท้ายให้ ให้เกิดขึ้นให้ได้ ดังนั้นนะคะ ในส่วนสำคัญเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องขอบอกว่าในเรื่องของการสร้างแบรนด์เนี่ย เอ่อ มันต้องทำให้การสร้างแบรนด์เนี่ยมันเหมือนกับไม่ต่างอะไรกับการที่เราเรียกว่าการจีบผู้หญิงอะค่ะ อันนี้เขายกตัวอย่างนะคะ ดังนั้นนะคะ ทำไมลูกค้าจึงจำจะจำแบรนด์ของเราได้ สิ่งสำคัญก็คือ เอ่อ เราต้องนำเสนอในสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา เราก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่รักในสิ่งที่เราเป็นอยู่ส่วนหนึ่ง เราก็สร้างให้เกิดความจงรักภักดีให้เกิดขึ้นมาให้ได้ค่ะ นี่คือหนังสือเราไม่ได้ซื้อสินค้าค่ะ แต่เราซื้อแบรนด์ค่ะ ซึ่งก็ประทับใจมากๆค่ะนะคะ ในวันนี้ถ้า เอ่อ ข้อมูลที่เรานำมานำเสนอเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากคุณผู้ฟังเนี่ยช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ